อึกอึก ซุ่ม จิตวิญญาณระดับปัตตภีขั้นห้าข้าไม่คิดเลยว่าหยดเลือดของเทพเจ้าแห่งสงครามจะยกระดับจิตวิญญาณได้ถึงหกขั้น แม้แต่จิตวิญญาณแห่งอนาคตยังเลื่อนเป็นจิตวิญญาณแห่งอนาคตมังกรทองคำสิบเก้าอักขระซึ่งช่วยให้เราสามารถต่อกรกับผู้บ่มเพาะขอบเขตทรราชระดับสามได้ถ้าเกิดเรารวมเข้ากับลมปราณข้างอีกสิบห้าเส้นซึ่งจะช่วยให้จิตวิญญาณแห่งอนาคตทะลวงได้อีก หนึ่งถึงสอง ระดับเลย ฉินหนานการบ่มเพาะของเจ้า การบ่มเพาะของเขารวดเร็วจริงๆเลย นี่ก็ถึงสามวันแล้วไหนท่านจะให้ข้าช่วยอะไรอย่างนั้นหรอข้าไม่คิดเลยว่าการบ่มเพาะของคนรับใช้ของข้าจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ตอนนี้เจ้าหญิงกำลังจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตทรราชแล้วและข้าต้องการการคุ้มครองจากเจ้านี่ก็เป็นโอกาสดีสำหรับเจ้าเช่นกันเจ้าจะไม่บ่มเพาะทักษะอัศนีหรอเจ้าจะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษมากมายหากเจ้าสามารถดูดซับอัศนีแห่งความทรมานได้ ตกลงข้าจะเป็นคนคุ้มกันท่านเอง งั้นเราก็ไปกันเถอะเออนี่เราจะไปที่ไหนกัน เราจะไปหุบเขาราชาปีศาจหุบเขาราชาปีศาจได้จัดอยู่ในอันดับที่สิบสี่ของพื้นที่ต้องห้ามในเขตล่างมันไม่ใช่สิ่งที่อันตรายเมื่อเทียบกับที่อื่นๆแต่ลึกเข้าไปข้างในหุบเขามันมีสำนักอยู่ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือข้าในการทะลวงเข้าสู่ขอบเขตทรราช รีบไปแจ้งข่าวให้นายหญิงกัน พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางพระราชวังของอัจฉริยะอันดับที่หนึ่งเจียงปี้หลานเจ้ายังไม่เต็มใจที่จะแต่งงานกับข้าอีกหรอในเขตล่างนี้ไม่มีใครที่ต่อกรกับข้าได้แล้วถ้าเกิดเจ้าไม่แต่งงานกับข้าแล้วเจ้าจะไปแต่งงานกับใครกันพี่ใหญ่เสี่ยวตราบใดที่ชินหนานยังมีชีวิตอยู่ข้าก็ไม่มีอารมณ์ไปรักใครทั้งนั้นแหละ ชินหนานชินหนานชินหนานอีกแล้วอย่างนั้นหรอน้องสามของข้าวิ่งตามผู้ชายก็เพราะมันน้องสองของข้าตายก็เพราะมันตอนนี้เจ้ายังกล้ามาพูดถึงมันให้ข้าได้ยินอีกอย่างนั้นหรอตอนนี้ข้าคิดว่าเจ้าไม่ได้ชอบข้าแต่เจ้าชอบคนอื่นบอกมานะว่าใช่หรือไม่ หัวใจของข้าหรอไม่ข้าไม่รู้สึกรักใครทั้งนั้น กิงกิงกิง ฉินหนานออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชิงหลงแล้วจริงๆหรอ หาฉินหนานกล้าที่จะออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่างนั้นหรอ ข้าจะทำให้เจ้าไม่ได้กลับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เลย หุบเขาราชาปีศาจ เราไปกันเถอะ ปังปังปัง สำนักผนึกวิญญาณอยู่ตรงนั้น ฉินหนานเจ้าจะต้องคอยคุ้มกันข้านะ พลึบ จิวจวงกวงหลิงเหมาเจิ้นเทียนจงปลุกพลังหลักของข้า ฟุ่ม ช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆ กัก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  กัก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  ปังอย่ามาขัดขวางหน้า บุม จงจำเอาไว้ว่าเจ้ามีเวลาเพียงแค่ครึ่งก้านธูปเท่านั้นเมื่อเวลาหมดลงกระจกสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์จะหายไปถึงเวลานั้นแล้วเราต้องรีบออกจากหุบเขาราชาปีศาจถ้าเกิดผู้นำศักดิ์สิทธิ์เจอเข้ามันจะไม่ดีแน่ ท่านหยางท่านวางใจได้เลย ไปกันเถอะคราวนี้ข้าจะกำจัดชินหนานให้ได้เลยเปียงเปียง บึม ช่วงเวลาแห่งความทรมานนี่มันน่ากลัวมาก ถ้าเกิดข้าโดนเข้าไปข้าจะต้องซีแง่แก่แน่นอน เข้ามาเลย ฉินหนานมาช่วยข้าที พรึบ พิงพิง ทำไมคนพวกนั้นถึงมาอยู่ที่นี่กันนะ คนนั้นที่มีจิตวิญญาณระดับปฐพีขั้นแรกที่ยืนอยู่ข้างๆเจียงปี้หลานนั่นจะใช่เสี่ยวจงหวงหรือเปล่านะ